สวัสดีและนี่คือ Minecraft เอาชีวิตรอดไวๆตอนที่ 9 มั้ง ผมได้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมของที่จะออกเดินทางอีกครั้ง เพราะว่าผมต้องการผจญภัย แต่เราจะไม่ไปผจญภัยใน Nether อีกตลอดกาลเพราะว่าผมยังไม่พร้อมแน่ๆแหละ ในการเดินทางครั้งนี้นั้น ผมต้องเดินเท้าเอาเท่านั้น เพราะผมไม่มีอานที่จะต้องขี่ม้า เพราะผมเสียมันไปในรอบที่แล้วเพราะความโง่ของผมเอง เอาล่ะ ออกเดินทางสู่ biome ใหม่ เพราะนี่คือ Minecraft 1.20 อัปเดต 1.20 ครับ ผมได้เจอกับป่าอะไรก็ไม่รู้ช่างสวยงามเสียเหลือเกินนะครับ ดีใจมากนะครับ ตอนเจอก็คือแบบ ทำไมเวลาอัปเดตใหม่ทีไรผมต้องมาเจอเป็นครั้งแรกตลอดเลยว่า เมืองใต้ดินเลยก็เจอแล้วนะ ยังไม่เจอแค่อย่างเดียวนะครับ ในชีวิตผมในการเล่น Minecraft คือ Lush Cave นั่นเอง ยังไม่เคยเจอเลยนะ เอาจริง ผมได้ทำการเก็บของที่ระลึกมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นต้นอ่อน หรือว่าจะเป็นไม้ หรือว่าจะเป็นหญ้าที่อยู่บนพื้นนะครับ มันคือหญ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะ มันเป็นดอกไม้อยู่บนพื้นนะครับนะ เก็บมาให้หมดครับ แต่ผมนะครับไม่รู้เลย ผมมารู้เอาทีหลังว่าในป่านี้มันมีตัวใหม่นะครับ สัตว์ใหม่ก็คือ Sniffer ใช่ไหมชื่อมัน ไม่รู้ แต่ผม ไม่รู้ครับ ผมวิ่งหนีมา โอ้โหพลาดครั้งใหญ่เลยนะครับนะ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า อย่างน้อยเราก็เจอ biome นี้ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามทุ่งหญ้าสวานามาก็ได้มาเจอกับ Badland ดินแดนที่ผมบอกเลยว่าผมโคตรเบื่อครับ ทั้ง episode เนี้ยผมจะตั้งชื่อว่าผจญภัยใน Badland ไปเลยเพราะว่า ทั้งคลิปเจอแต่ Badland ผมเล่นมา1 ชั่วโมงยังออกจาก Badland ไม่ได้เลยครับผม โคตรน่าเบื่อเลย Badland ของจริงแบบโคตร bad ผมได้ทำการขี่เรือเพื่อตามหาเกาะใหม่ แต่ก็พบแต่ Badland Badland อยู่นั่นแหละ โอ้ย เอาล่ะ ผมจะโดดลงไป ผมจะโดดลงไปข้างล่าง ระวังน้ำ อ้าว โทษทีมือผมลั่นไปเอง ตื่นเช้ามาอยู่ดีไม่ว่าดีนะครับ ไปจ้องตากับพ่อหนุ่มรูปร่างขายาวครับพ่อหนุ่มขายาวหน้ารอนะครับนะมองหน้าก็ไม่ได้ครับจะต่อยผมอย่างเดียวนะครับนะ บอกเลยว่า ซอมบี้ก็มาอีกครับเกือบตายนะครับนะ ถ้าไม่มีน้ำนะครับ กับเกมแหลกนะครับ ผมเกมแหลก อะไรไม่รู้อยู่ดีเกมก็แหลกหลังจากนั้นเขาก็เลิกโกรธแค้นผมเลย งงเหมือนกัน ในที่สุดผมก็ได้เจอป่าแล้ว ผมออกจาก Badland ได้แล้ว นี่คือเสียงของผมตอนที่เห็นป่าครั้งแรก ผมไม่รู้เลยครับว่า ในป่านั่นอ่ะ มันคือป่าของ Badland ครับ ผมออกจาก Badland ไม่ได้หรอกเพราะ Badland มันกว้างมาก แล้วนี่ก็เป็นแค่ต้นไม้ที่มาเกิดใน Badland เท่านั้น ใช่ครับ มันยังอยู่ใน Badland อยู่ แย่มาก ในที่สุดนะครับ ผมก็ได้เจอชายหาด ผมจึงออกจาก Badland ด้วยการขี่เรือนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆ และที่ที่ผมมุ่งหน้าไปเจอนั้นคือทะเลทรายอันกว้างใหญ่นั่นเอง บอกเลยว่าในคลิปนี้ครับผมพูดโคตรน้อยเลยนะครับนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแค่การ รีภาพให้มันเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่เพลงให้มันสนุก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 นะครับนะ เหมือน episode ที่1เลยนะครับที่ เอาแต่รีภาพแล้วก็ใส่เพลงนะครับนะ ไม่ค่อยได้พูดอะไร แต่นะครับอย่างน้อยนะครับ ผมก็ได้เล่นไหมครับ คลิปนี้มันอัดโคตรนานเลยผมอัดโคตรนานกว่าจะออกจาก Badland นะครับ นี่คือตัดให้มันเหลือน้อยที่สุดนะ ในพื้นที่สีแดงนั่นนะครับ My God เลยนะครับผมขอบอกเลยนะครับ ถ้าผมเจอ Badland อีกนะครับ ผมยอมโดดภูเขาตายเลยนะครับนะผมไม่อยากไปเจออีกแล้วนะครับนะ อ๋อผมเจอโลมาด้วยครับ ผมลืมบอก นั่นแหละ และในขณะที่เดินทางอยู่เรื่อยๆนั่นเอง ผมก็ได้เจอภูเขาอันใหญ่แล้วก็อยากไปดูว่ามันมีหินอะไรหรือเปล่ามีแร่อะไรหรือเปล่า แต่ผมก็ได้เจอกับ Temple ทะเลทราย โอ้วัดร้างในทะเลทรายถ้าแปลนะ มันก็คือโบราณสถานนั่นแหละครับ หรือพูดง่ายๆก็คือพีระมิดนั่นเอง แต่ของเต็มตัวแบบนี้จะทำยังไงได้ล่ะ ผมก็เลยต้อง คิดว่าเรามาเจออะไรแบบนี้ก็ต้องเข้าทางเข้าดีว่าแต่ ทางเข้าโดนกลบ ทำไงทีนี้ ก็ต้องเข้าด้านบนนี่ครับ ผมมีทักษะในการ กระโดดขั้นสูงนะครับ โดดลงมาให้ไม่เจ็บนะครับ ผมเห็นไหมเก่งไม่เอา เก่งมากเลยนะครับ เอาแล้วครับใครๆเขาก็รู้ครับว่าถ้าเข้ามาในพีระมิดแล้วเนี่ยนะครับ สมบัติของพีระมิดมันต้องอยู่ใต้ดินอย่างแน่นอน ผมก็เลยจะขุดดินลงไป ขุดตรงกลางไม่ได้ครับ ต้องขุดตรงข้างๆเท่านั้น เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันมีระเบิดอยู่ครับ ผมก็เลยจะเอาน้ำลงไปเพื่อดับระเบิด แต่มันดับระเบิดไม่ได้หรอก ผมไม่รู้ ผมเพิ่งจะรู้เมื่อกี้แหละ เห็นไหม มันมีระเบิดอยู่ข้างใต้นะครับ เห็นไหมแผ่นนั้นน่ะ ถ้าเหยียบนะครับก็จะโดนระเบิดตึ้มเลยครับ นี่ โอ้โห โหด โคตรเซียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ขุดแผ่นระเบิดออกนะครับ แล้วก็ลงไปขุดระเบิดข้างใต้ เก็บของในหีบให้หมดนะครับ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนเพื่อสูดอากาศหายใจ และผมก็อยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่า ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะ เพราะว่าผมอัดได้แค่นี้แหละ คลิปต่อไปก็คงจะเป็นการกลับบ้านของผมนะครับนะ หรือไม่ก็ผจญภัยต่อนั่นเอง ไปแล้วครับท่านผู้ชม ขอให้โชคดีครับ อย่าลืมดูคลิปหน้าผมด้วยล่ะ